หนังสือพิมพ์ Huffington Post รายงานข่าวเกี่ยวกับเมืองไทยเช่นกัน โดยรายงานว่าหนึ่งในเอกสารทางการทูตของสหรัฐกว่า สองพัน ชิ้น ที่รั่วไหลจากเคเบิลการทูตสหรัฐประจำประเทศไทย ไปสู่เว็บไซต์วิกิลีก คือเอกสารลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของนายอีริกจอห์น อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย ซึ่งระบุไว้ตั้งแต่ครั้งนั้นว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีอนาคตทางการเมือง นายจอห์นเขียนเอกสารฉบับนี้ขึ้น หลังเสร็จสิ้นการประชุมร่วมกับนางสาวยิ่งลักษณ์และนายนพดลปัทมะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และหนึ่งในทีมที่ปรึกษาด้านกฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ซึ่งในขณะนั้นรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บริหารงานมาประมาณหนึ่งปีแล้ว และต้องเผชิญกับกระแสการประท้วงหลายครั้ง เอกสารระบุว่าในการประชุมนางสาวยิ่งลักษณ์สุขุมมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เธอพูดเกี่ยวกับการทำงาน ยุทธศาสตร์ และเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยด้วยความมั่นใจ และมีท่าทีคล้อยตามนายนพดล ซึ่งเข้าร่วมการประชุมพร้อมกับเธอทุกครั้ง น้อยลง โดยนายจรชี้ว่า ด้วยลักษณะเช่นนี้ ทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ดูจะมีอนาคตที่สดใสกับพรรคเพื่อไทย ก่อนที่ทั้งคู่จะกลับออกไปนายนพดลยังกล่าวกับอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐท่านนี้ว่า เมื่อสักครู่ท่านเพิ่งได้จับมือกับนางสาวยิ่งลักษณ์ นายกรัฐมนตรีของไทยในอนาคตอีกด้วย นอกจากนี้ เอกสารยังระบุว่า นางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวว่า บางคนอาจจะเข้าสู่เกมการเมืองค่อนข้างช้า เพื่อเข้ากลุ่มบังเหียนพรรคการเมือง และเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ในขณะที่เอกสารทางการทูตของสหรัฐฉบับวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระบุว่านายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ อดีตรองนายกรัฐมนตรีและคนสนิทของพันตำรวจโททักษิณ กล่าวกับสถานทูตสหรัฐว่า เขาไม่คิดว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะมีบทบาทสูงในพรรคเพื่อไทย และพันตำรวจโททักษิณเองก็ไม่ได้ต้องการให้นางสาวยิ่งลักษณ์มีบทบาทมากขึ้นในพรรค เพราะเขาให้ความสนใจกับการหาทางให้ตัวเองมีบทบาททางการเมืองมากกว่าส่วนทางด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้รับการพูดถึงในแง่ดีมาโดยตลอดในเอกสารทางการทูตของสหรัฐ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมา เว้นแต่ในเอกสารลงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ระบุว่า นักการเมืองของไทยกล่าวว่านายอภิสิทธิ์มีปัญหาในการเข้าถึงประชาชนตามชนบท อย่างไรก็ตาม นายจรชี้ให้เห็นว่านายอภิสิทธิ์เป็นนักการเมืองเพียงคนเดียวที่มีคะแนนนิยมใกล้เคียงกับพันตำรวจโททักษิณและนายอภิสิทธิ์เป็นบุคคลที่สามารถรักษาการเมืองที่เปราะบางเข้าไว้ด้วยกันได้